สวัสดีครับทริปนี้เราจะไป ที่แม่ฮ่องสอนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปกลอเซโลกันครับผมทริปนี้ นะครับ เดี๋ยวติดตามชมที่กลอเซโลนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ไปครับออกเดินทางกันครับผม เติมน้ำมันก่อนครับ ตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตท.เติมแก๊สโซฮอล์ E20 นะครับ เต็มถัง 460 บาทครับ ครับแล้วตอนนี้ผมก็ถึง จังหวัดตากแล้วนะครับผมเดี๋ยวพักรถนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันที่ปั๊ม ติดตามชมนะครับ ผมกลอเซโลจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไป ชมพร้อมๆกันนะครับ ผมเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่ผม มานะครับ ไม่เคยไปเลยนะฮะกลอเซโลเนี่ยนะครับ จอดเติมน้ำมันอีกแล้วครับ ตอนนี้น้ำมันหมดนะครับ ตอนนี้เติมอีก300นะครับ ตรงบ้านท่าสองยางตรงนี้มีปั๊มน้ำมันนะครับ ผมอยู่ซ้ายมือนะ เนี่ยนะครับ มีปั๊มน้ำมันนะ หาอะไรรองท้องกันก่อนนะครับผม ครับกิน ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับผมก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะน้ำตกนะฮะ กินเสร็จก็ค่อยเดินทางต่อ
และตอนนี้นะครับผมก็เดินทางมาถึงเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ และนี่คือสะพานเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดตากกับจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผม นี่เลยครับผม เราใกล้จะถึงแล้วนะฮะ
ไปติดตามชมต่อกันครับผม คลิป นครสวรรค์กลอเซโล ไป สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ที่สบเมยนะครับ ตรงแยกที่จะไปดอยพุยโคนะครับ ตรงนี้จะเป็นสี่แยกนะครับสี่แยกถ้าตรงไปนู่นนะครับ จะไปแม่เสลียงนะครับ เรามาจากแม่สบเมยทางนี้นะฮะ ถ้าตรงไปเป็นแม่สบเมยแต่ถ้าเลี้ยวขวาขึ้นมาเนี่ยจะไปดอยพุยโคนะครับ แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยนะครับ ผมที่จะเป็น หมู่บ้านแม่ขะตวยเนี่ยนะครับผม หมู่บ้านแม่ขะตวยที่มีซุ้มมีป้ายนะครับ ตรงนี้สามารถไปกลอเซโลได้นะครับ แต่ว่าเส้นนี้ มันจะไม่ผ่าน บ้านแม่สามแลบนะครับ ถ้าเราจะไปกลอเซโลผ่านบ้านแม่สามแลบให้เราตรงไปทางแม่เสลียงอีกประมาณ 12 กิโลนะครับ น่าจะประมาณ 12 กิโลแล้วก็จะมีทางแยก ก็จะมีป้ายบอกอีกว่าไป บ้านแม่สามแลบบ้านห้วยสิงห์นะครับ เราใช้เส้นนั้นก็ได้นะครับ บ้านห้วยสิงห์แล้วก็บ้านแม่สามแลบแล้วก็ขึ้นกลอเซโลนะครับ ส่วนเส้นนี้มันจะไม่ผ่านแม่สามแลบนะครับ ผม นี่ฮะทางไปได้เหมือนกันครับผม แต่ทางเส้นนี้อาจจะ ยากนิดนึง มันทางเป็นแอ่งน้ำเป็นร่องน้ำนะครับ แต่ทางเส้นแม่สามแลบทางจะดีกว่า แต่มันจะอ้อม เส้นแม่สามแลบอาจจะอ้อมกว่าเส้นนี้ครับ เส้นนี้ทางลัด แต่ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ ไปได้ทั้งสองทางครับผม โอเค ฮัลโหล สวัสดีเช้าวันที่ 11 ครับผมท่านผู้ชม เมื่อคืนผมเช็คอินที่ รีสอร์ทนะครับผม ก็ ตอนนี้เดี๋ยวเรา จะออกจากที่พักตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปกลอเซโลกันนะครับผม เส้นทางการขึ้นกลอเซโลจะเป็นยังไง แล้วก็วิวจะเป็นยังไง ก็ไปติดตามชมกันเลยครับผม
สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ แม่เสรียงนะครับ วิ่ง ถนนนะครับผมเส้น105นะครับ ทางนี้ จากแม่เสรียงนะฮะ เดี๋ยวเราจะไป กลอเซโลกันนะครับ โดยใช้เส้นทาง 105 แล้วก็เดี๋ยวจะไปเลี้ยวขวานะครับผมแล้วก็ไปทางบ้านแม่สามแลบนะฮะ นี่นะครับ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กระตวนนะครับ พอมาถึงตรงนี้ครับจะมีทางสามแยกเนี่ยครับป้ายเนี่ยฮะ เราก็จะเลี้ยวขวาไปนะครับถ้าตรงไปเนี่ยจะเป็นสบเมยนะครับเนี่ยบ้านแม่สามแลบ บ้านท่าตาฝั่งนะครับแม่สามแลบปุ๊บเนี่ยเราเลี้ยวขวานะครับเราเลี้ยวขวาจุดนี้ถ้ามาจากแม่เสลียงเราเลี้ยวขวาแต่ถ้ามาจากทางสบเมยเนี่ยมันจะเลี้ยวซ้ายนะฮะ จะมีป้ายบอกนี่นะครับ บ้านห้วยสิงห์นะครับเส้นนี้ครับ ตรงไปเลย วิ่งไปเรื่อยๆเลยฮะ แม่สามแลบ26 กิโลครับ ถนนเส้น105ว่าโค้งเยอะแล้วนะฮะเส้นนี้เส้น1194ครับโอ้โหโค้งไม่แพ้กันเลย แต่เส้นนี้จะไปเส้น บ้านแม่สามแลบนะฮะ แล้วก็แม่น้ำสารวิน โค้งเยอะมากครับผมแล้วก็สูงด้วย นับโค้งไม่รู้ได้กี่ร้อยโค้งครับเนี่ยถ้านับ แต่ดีที่ว่าเป็นถนนลาดยางครับ วิ่งง่ายอยู่ บางช่วงก็จะมีการทำถนนนะครับ เนี่ยบางช่วงบางทีก็จะเป็นช่วงที่ดินมันถล่มลงมา ขี่ระมัดระวังกันด้วยนะครับผม นี่บ้านอะไรไม่ทราบนะครับนี่สงสัยเพิ่งลงมานะครับจากกลอเซโลดูสภาพรถฝุ่นเพียบเลย มีปั๊มจอดนะครับ ไม่ต้องกลัวสามารถเติมน้ำมันได้ก่อนจะขึ้น ตอนนี้เราเข้าสู่ หมู่บ้านแม่สามแลบแล้วนะฮะ ถนนเป็นลูกรังแบบนี้เลยนะ
ชิดขวา
ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้าน แม่สามแลบนะฮะ ท่าเทียบเรือนะครับ นี่คือแม่น้ำสารวิน นะฮะนี่ ข้างในนี้ก็มีร้านค้าเยอะแยะเลยนะฮะ มีร้านค้ามีร้านกาแฟมีร้านอาหารมีร้านก๋วยเตี๋ยว เพียบเลยเดี๋ยวเรา ชมวิวตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปกันก่อนนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราจะเดินทางต่อแล้วนะฮะ
2 hours later.
หลังจากที่เรา ถ่ายรูปชมวิว อะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็เดินทางไปต่อนะติดตามชมเส้นทาง กันต่อไปครับผม ปลายทางเราอยู่ที่กลอเซโลครับวันนี้เราต้องขึ้นกลอเซโลฮะ
ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงนะครับทางแยกที่ว่าเราจะไป กลอเซโลนะครับซึ่งจุดตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชมครับ มันจะไปได้2ทางนะครับซึ่ง จะไปทางนี้นะครับ ทางนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับผมเส้นนี้มันจะ18กิโลนะครับ มันจะใกล้กว่านะครับแต่ถ้าเราไปเส้นนี้นะครับเนี่ยถ้าเราตรงไปตรงนี้นะ เนี่ยขึ้นบนถนนปูนนี้ไปนะครับ ทางตรงเนี้ยมันจะ22กิโลนะครับทางมันจะอ้อมหน่อยแต่ว่า ทางมันจะไม่ชันมากแล้วก็ไม่ค่อยมีร่องทางร่องลึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
จุดตรงนี้ครับตรงป้ายนี่นะครับผม ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะฮะ ถ้าใครจะ นัดเจอเพื่อนนัด เจอกันบริเวณตรงนี้นะครับติดต่อกันไม่ได้นะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้นะ เนี่ย ไปครับท่านผู้ชมตอนนี้4 โมงเย็นแล้วนะครับ เราเดินทางขึ้นกลอเซโลกันดีกว่าครับเดี๋ยวจะมืดนะครับ มืดแล้วเดี๋ยวอันตราย ไปครับชมเส้นทางไปกลอเซโลกัน เราใช้เส้นทางนี้นะฮะ เป็นเส้นทางลัดขึ้นกลอเซโลครับ22 กิโล เดี๋ยวไปแวะหาซื้อเสบียงซื้อของอะไรขึ้นไปกินข้างบนด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าข้างบนมันจะมีของขายเยอะมากแค่ไหนนะครับ งั้นเดี๋ยวเราเจอร้านค้าก็เดี๋ยวเราหาซื้อเสบียงเลยดีกว่า ตรงนี้ตรงเมื่อกี้มันไม่มีสัญญาณด้วยครับ งั้นเดี๋ยวเราต้องหาสัญญาณ โทรศัพท์ เพื่อที่จะติดต่อกับคนข้างล่างนะฮะ ถือว่ายังเป็นทางดีอยู่นะครับ เอาละครับผมถนนลูกรังแล้วลุยฝุ่นกันต่อ โอ้โห ฝุ่นกระจายครับ แล้วเราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมทางไปจุดชมวิวกลอเซโลนะฮะ จุดชมวิวบ้านบุญเลอนะฮะแยกบ้านห้วยแห้งหมู่ที่10นะฮะ ตำบลแม่สามแลบอำเภอสบเมยแม่ฮ่องสอนนะครับผมซึ่งจะมีทางแยกแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเวลาเราขึ้นไปเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปเส้นนี้นะครับ นี่นะครับผม โอ้โหฝุ่น พี่น้องครับสุดยอดมากทริปลุยฝุ่นครับผมทริปนี้ นะฮะ นะครับขึ้นไปเส้นนี้นะครับผมทางแยกตรงนี้นะครับขึ้นไปเส้นนี้นะไปกลอเซโล จุดชมวิวบ้านบุญเลอนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินทางต่อกันเลยครับผม ไปครับท่านผู้ชมขึ้นกลอเซโลกันครับ ดูตามเส้นทางได้เลยนะครับผมท่านใดที่จะมา นี่เป็นเส้นทางกลอเซโล ทริปลุยฝุ่นครับผม ดูฮะฝุ่นล้วนๆ ถ้าฝนตกมาไม่อยากจะคิดนะครับเส้นทางตรงนี้ เป็นโคลนแน่นอนเลย โอ้โหข้างบนนี้สวยงามนะพูดถึงวิว อ๋อ Engine brake ทำงานด่วนนะครับตอนนี้ สัมผัสจากข้างหลังนี่เรารู้เลยครับตรงขาที่เราเหยียบเบรกหลัง มี engine brake ก็ต้องใช้นะครับใช้คู่กับเกียร์ต่ำเวลาลงเขา โอ้โหเหมือนขับรถอยู่ ในป่าอเมซอน <laughs> โอ้โหดูทางนะครับ โอ้โหมันทางแบบนี้ตามจริงมันต้องเป็น CRF แล้ว โอ้โหครับ ฝุ่นตลบ โอ้โหมีลื่นนิดนึงมีลื่นนิดนึงมีปัดมีปัด มีล้อปัดนะครับล้อปัดมือต้องแข็งนะอ๋อ มีล้อสะบัดด้วยครับล้อสะบัด อันตราย เราเจอกลุ่มเราข้างหน้าแล้ว โอ้โห มีการทำทางกันด้วยนะครับตรงนี้ อย่างสวยโอ้โหเหมือนยางจะแข็งครับล้อมโดด แม่รถเล็กๆนี้เขาขึ้นกันง่ายจริงๆเนาะ โอ้ บ้านตู่คำห้วยแห้งนะครับเนี่ยจะมีป้ายเล็กๆนะครับข้างล่างเส้นทางรับเสด็จ ตามไปเลยครับเส้นทางนั้นแหละ ไม่รู้ว่าข้างบนนี้มีร้านค้าหรือเปล่านะครับผม เลยไม่ได้ซื้ออะไรขึ้นมาเลยนะครับตอนนี้ กะว่าถ้ามีร้านค้าก็จะจอดแวะซื้อนะครับ โอ้โห เฮ้ยน้องหมา โอ้โหทาง ดูข้างล่างโอ้โห อันนี้เป็นร้านค้าหรือว่า สุด อ๋อ มา ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาจะแบ่งกั้นตรงกลางไว้ทำไม <laughs> เนี่ยนะ นี่จะเฉพาะสองข้างแต่ตรงกลางเว้นไว้ อ๋อ ลุยฝุ่นอีกแล้ว โอ้ยฝุ่นตลบเลยครับพี่น้องโอ้ยต้องทิ้งช่วงนะครับคันหน้าเราต้องอย่าตามติดๆไม่งั้นเดี๋ยวฝุ่นเข้าตา แล้วก็จะเป็นตาจะเป็นผัวใหญ่ <laughs> แม่อากาศเย็นก็ดีเหลือเกินนะ ขับรถขึ้นโอ้โหดูชันดูความชันนั่น ดูความชันตบเกียร์หนึ่งก่อนโอ้โห แม่เกียร์ออโต้ขึ้นแบบโอ้ปื๊ดป๊าดปื๊ดป๊าดเลย โอ้โหความชันเอาเรื่อง
ว้ายอยู่ทางครับพี่น้อง โอ้ยสงสารรถเลยโว้ย ฉันมาทำอะไรที่นี่มีลื่นมีลื่นมีคลื่นมีลื่นมีปัด มีลื่นมีปัด ทางหลักก่อน คลิปธรรมดาที่แสนจะไม่ธรรมดา ดูนะครับชันขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ โหไม่อยากมองวิวข้างล่างเลย สูงมาก มัวแต่มองวิวเดี๋ยวตกถนน ตกแล้วเก็บยากด้วย โอ้ยพระเจ้าจอด ดูครับฟิลาโน่นะครับ ฟิลาโน่ก็มานะดูดิ สุดปะล่ะ ถ้าเป็นเวฟนี่คงขึ้นสบายอะ ไปต่อครับ5 โมงเย็นแล้ว โอ้โหมันสะบัดนะครับเนี่ย มันมีหินลอยด้วยนั่นไงนั่นไง ฝุ่นไม่พอยังมีหินลอยอีกครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้โหมันขับอยู่บน สวรรค์เลย ดูวิวดิ ถ้าถนนเส้นดีนะโอ้โหนี่วิวอลังการงานสร้าง นู่นดูความชันนะครับดูความชันนั่นนะเห็นไหม โหเกียร์ออโต้ขึ้นไปนะครับนั่นรถสายพานนะฟิลาโน่กับคลิกเนี้ย มีเวฟมีคลิก ฟิลาโน่ วิวสวยมากข้างบนนะ น่าจะจอดถ่ายรูปโอ้ย เนี่ยหมดแต่ดูวิวเป็นไงเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว วาย หารอบเครื่องก่อน โค้งหักศอกก็ยังเป็นแบบนี้ คิดดูเอาละกันพี่น้อง ปานตะไคร้เลย คลิปคลุกฝุ่น ถ้าหน้าฝนนี่ไม่อยากจะพูดถึง แต่วิวสวยตรงนู้นมันมีลานอะไรสักอย่าง ข้างหน้ามีทางแยกนะครับ มีศาลาด้วย โอ้ยแดดก็ส่องหน้าอีก แล้วนะครับ เราต้องเลี้ยว
ถ้าเจอศาลาตรงนี้นะครับ เราต้องเลี้ยวขวานะครับ
เราถึงแล้วครับผมกลอเซโลครับผม ตรงนี้ชื่อว่าอะไรนะ ขุนกลอเซโลใช่ไหม นู่น มีตรงนู้น แล้วก็มีตรงนู้นอีกนะครับลานกลางเต็นท์นู่นไปยันนู่นเลย นะครับ แต่ละที่ก็ห่างกันพอสมควรนะ ดูจากระยะแล้วก็ไม่ธรรมดา สำหรับทางก็โหกินฝุ่นครับ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะครับผม อันนี้ นี่ให้ดูรอบๆโหลานกลางเต็นท์เยอะมาก นี่ ฝั่งนี้ก็มี ฝั่งนี้เป็นฝั่งพระอาทิตย์ตกนะฮะ นี่ครับบริเวณ ข้างบนกลอเซโล ตรงนี้เป็นขุนกลอเซโลนะครับ แล้วก็ตรงนั้นเป็นจุดที่ คนเข้าไปถ่ายรูปกันนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาถ่ายรูปตอนเช้านะฮะตอนหมอก นี่ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว เดี๋ยวเราก็ ไปหาที่กางเต็นท์กันนะครับ เอาตรงไหนอะพี่ <laughs> นี่นะครับ ตรงนี้เป็น ที่ล้างจานเนาะ นี่ ที่ล้างจานล้างอะไรนะครับ ส่วนนี้เป็นห้องน้ำห้องอาบน้ำ ไปเดี๋ยวไปดูห้องอาบน้ำกัน มี3ห้องนะตรงนี้เรามี2ห้องนะครับ ห้องน้ำ นี่อาบน้ำ เข้าห้องน้ำนะครับ มี2ห้องนะครับห้องน้ำตรงนี้ คนเพียบเลยนี่ขนาดไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะ มันธรรมดา นี่มีเต็นท์ข้างบนอย่างนี้มาด้วยโอ้โหสวยมาก โอ้โห ดูด้วยตาเปล่าก็รู้ว่าสวยจริงๆ ครับเดี๋ยวเราไปหาที่กางเต็นท์ของเราก่อนนะครับผม จะมืดแล้วไป เดินหาที่กางเต็นท์ก่อน ขณะนี้เวลา 18 นาฬิกาโปรดเตรียมตัวเคารพธงชาติ <laughs> เดี๋ยว เราได้ที่กางเต็นท์แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราค่อย นี่นะครับที่กางเต็นท์เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์ตรงนี้กันนะครับ